เรื่องราวลึกลับเกี่ยวกับเสือสมิง เสือเป็นสัตว์ที่น่ากลัวสำหรับพรานและชาวบ้านทั่วไป แม้ว่าป่าในปัจจุบันจะได้ลดน้อยถอยลงไปมาก แต่ก็ยังมีข่าวเรื่องเสือออกมาจากป่าอยู่บ่อยๆ เมื่อช่วงสิบกว่าปีที่แล้ว พรานก็พากันเลิกอาชีพล่าสัตว์ไปหมด ไม่ได้จับปืนมานานจนแทบจะลืมเลือน ป่าก็ไม่มีโอกาสได้เข้าไปเหยียบย่ำเหมือนแต่เก่า ผืนป่าก็อุดมสมบูรณ์หนาทึบเขียวชอุ่มมากขึ้น จากวันเวลาที่ผืนป่านั้นเปลี่ยนเป็นเขตอนุรักษ์ แต่ก็ยังมีคนเข้าไปลักลอบล่าสัตว์ป่าอยู่บ่อยๆ ความเชื่อเรื่องอาถรรพ์และเรื่องลึกลับต่างๆก็เริ่มจางหายไปจากชาวบ้าน จนมีข่าวว่ามีคนที่แอบเข้าไปล่าสัตว์ในป่า ถูกเสือฆ่าตาย และมีคนได้รับบาดเจ็บและหนีรอดมาได้ ที่ตายอยู่ในป่านั่นสองคน หัวหน้าโชติที่เป็นเจ้าหน้าที่กับลูกน้องอีกสองคน ได้รับแจ้งเรื่องเสือจากผู้ใหญ่เข้า ก็รีบเดินทางมาที่หมู่บ้านทันที เพื่อหารือเรื่องจะจัดการกับเสือยังไง เพราะลองมันได้กินเนื้อคนเข้าไปแล้วนั่น จะทำให้มันมาดักล่าคนไปกินอีกเป็นแน่ ในหมู่บ้านนั้นมีพรานเก่าที่มีฝีมือมากอยู่คนหนึ่ง มีชื่อว่าพรานสน ผู้ใหญ่บ้านจึงให้เด็กไปตามพรานสนมาพบ ตัวพรานสนนั้นแกมีอายุปาเข้าไปเจ็ดสิบปีแล้ว แต่ก็ยังดูแข็งแรงกระฉับกระเฉงไม่ต่างกับหนุ่มๆ แม้ฝีมือการใช้อาวุธจะลดน้อยถอยลงไปตามกาลเวลา เมื่อพรานสนมาถึงก็ได้พูดคุยปรึกษากัน ทั้งผู้ใหญ่บ้านและกลุ่มของหัวหน้าโชติ พรานสนออกอาการตื่นเต้นไม่ใช่น้อย เพราะล้างลาจากผืนป่ามานาน จะได้มีโอกาสได้เข้าไปอีกครั้ง เพราะพรานสนนั้นรู้เรื่องของเสือนั่นเป็นอย่างดี หลังแยกย้ายกันไปจัดเตรียมข้าวของเครื่องไม้เครื่องมือกันเรียบร้อย พรานสนก็กลับมาพร้อมกับปืนแก๊ปเก่าๆ ที่ดูเหมือนจะผ่านการใช้งานมาอย่างโชกโชน พร้อมกับย่ามใบเก่าๆ ที่มักจะเห็นแกสะพายไว้ตลอดเวลา แกก็พากลุ่มของหัวหน้าโชติที่มีปืนเพียงกระบอกเดียวเท่านั้น เดินเท้าเข้าป่าไปตามทางที่แกพอจะจำได้ เลาะหาเส้นทางที่ผู้ใหญ่ได้บอกเอาไว้ ตามคำบอกเล่าของผู้ที่รอดชีวิตมาได้ พรานสนได้บอกกับหัวหน้าโชติและชี้ให้ดูทางนั้น แต่กลับไม่ไปตามเส้นทางที่บอก ด้วยความแปลกใจหัวหน้าโชติก็เลยถาม พรานสนแกก็บอกว่า เสือที่ได้กินคนเข้าไปแล้วนั้น มันอาจจะไม่ใช่เสือธรรมดาอีกต่อไป อาจจะกลายเป็นเสือสมิงตามความเชื่อโบราณ แต่ด้านหัวหน้าโชติกับลูกน้องกลับไม่เชื่อ เรื่องเหลวไหลที่พรานสนนั้นบอก จึงพยายามจะพูดโต้แย้งไปต่างๆนานา จนพรานสนต้องเล่าเรื่องบางอย่างให้ฟัง ว่าตนเองนั้นมีเพื่อนที่เป็นพรานด้วยกันอยู่สมัยก่อน มีชื่อว่าพรานทัพ มีความเก่งกล้าเรื่องวิชาอาคมเพราะเคยบวชเรียนมาแล้วหลายพรรษาช่วงสมัยที่เข้าป่าด้วยกันนั้นพรานทัพเคยช่วยชีวิตตนมาแล้วหลายครั้ง ครั้งที่จำได้ติดตาตอนเข้าไปล่าหมูป่าหลังจากที่ยิงหมูป่ากันตายจู่ๆเสือก็พุ่งพรวดออกมาแบบไม่ทันได้ตั้งตัว ไม่รู้ว่ามันตามหมูป่ามาหรือไม่ ตนจึงทิ้งปืนแล้วรีบปีนขึ้นต้นไม้ที่อยู่ใกล้ที่สุดด้วยความตกใจ มองหาพรานทัพ กับเห็นยืนนิ่งประจันหน้ากับเสือนั่นอย่างไม่เกรงกลัวตนก็รีบร้องบอกให้พรานทัพนั้นรีบปีนขึ้นมาบนต้นไม้แต่พรานทัพกลับทำในสิ่งที่ไม่คาดคิด พริบตาเดียวที่พรานทัพบ่นพึมพำพึมพำอยู่ร่างก็กลับกลายเป็นเสือโคร่งลายพาดกรไปต่อหน้าต่อตาทันที กระโจนเข้าฟัดกับเสือตัวนั้นจนฝุ่นตลบคะคลุ้งไปทั่ว เพียงครู่เดียวเจ้าเสือนั่นก็รีบกระโจนหนีไปได้เพราะสู้กับเสือในร่างของพรานทัพไม่ได้ ตัวพรานทัพจึงได้กลายร่างกลับมาเป็นคนอีกครั้ง ยืนร้องเรียกตน ที่นั่งตัวสั่นอยู่บนต้นไม้ให้รีบลงไปด้านล่าง แต่ตนนั้นกลัวไม่กล้าจะลงไป เมื่อพูดคุยกันอยู่สักพักจึงได้ยอมลงไปจากต้นไม้พรานทัพก็ได้เล่าเรื่องที่ตนเองนั้นกลายเป็นเสือให้ฟังว่าได้ไปร่ำเรียนวิชาเสือสมิง มาในช่วงที่ยังบวชเรียนอยู่ กะว่าจะเอาไว้ป้องกันตัวเมื่อเกิดมีภัยขึ้นมา หลังจากเหตุการณ์วันนั้นมาก็พากันเลิกล่าสัตว์หลังจากที่มีการสั่งห้ามจากทางการพรานทัพเลยขอหลบซ่อนตัวใช้ชีวิตอยู่ในป่าใครที่แอบเข้ามาล่าสัตว์ก็มักจะเจอกับเสือที่ไล่ตะเพิดออกไปทันที ชาวบ้านรุ่นหลังๆอาจจะไม่มีใครได้รู้จักกับพรานทัพแล้ว หรือที่รู้ก็คงคิดว่าตายไปแล้ว แต่ตัวของพรานสนนั้นเป็นเพื่อนกับพรานทัพและรู้ดีว่าพรานทัพเป็นเสือตัวที่ชาวบ้านนั้นเห็น ที่แย่ไปกว่านั้นก็คือพรานทัพได้กินคนเข้าไปแล้วอาจจะกลายเป็นเสือสมิงเต็มตัว ไม่ว่าหน้าไหนคงได้กลายเป็นเหยื่อกันหมด แต่พรานทัพเคยบอกถึงวิธีฆ่าเสือสมิงเอาไว้กับตน หากว่าวันหนึ่งแกต้องกลายเป็นเสือสมิงไปจริงๆเลยได้มอบมีดหมอและลูกตะกั่วลงอาคมไว้ให้กับตนจำนวนหนึ่ง ที่ตนนั้นใส่ย่ามสะพายไว้ตลอดเวลา กลุ่มของหัวหน้าโชติก็ได้แต่ฟังฟังไว้แบบไม่อยากจะขัด ทั้งหมดมาหยุดพักค้างแรมอยู่กลางป่า ห่างจากจุดที่เสือฆ่าคนตายไปอีกด้านเพราะพรานสนรู้ดีว่าพรานทัพมาอาศัยอยู่ในถ้ำบริเวณแถบนี้แต่สภาพป่านั้นเปลี่ยนแปลงไปมากจนแทบจะจำไม่ได้ เลยมองหาปากทางเข้าถ้ำไม่เจอ แกจัดการมัดห้างไว้บนต้นไม้สองต้นใกล้ๆกัน เชื่อว่าเสือน่าจะรู้ตัวแล้วว่าได้มีคนบุกรุกเข้ามาในถิ่นของตน แล้วก็สั่งให้ทุกคนนั้นรีบปีนขึ้นไปอยู่บนนั่งห้าง ห้ามลงไปเด็ดขาดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น หัวหน้าโชติอยู่กับลูกน้องสองคน ส่วนอีกคนนั้นอยู่กับพรานสน ดูทุกคนไม่ค่อยจะเชื่อใจพรานสนมากนัก แต่แกไม่อยากจะพูดมาก ก็ได้แต่นั่งเงียบๆสังเกตการไปเรื่อยๆ ตกค่ำหัวหน้าโชติกับลูกน้องดูจะหวาดระแวงตลอดเวลา อาจจะเป็นเพราะบรรยากาศและเสียงที่แปลกๆที่เกิดขึ้นในป่าในยามค่ำคืน ฟังดูแล้วมันดูหลอนๆอย่างไงพิกล เลยไม่มีการพูดคุยใดๆกันเกิดขึ้น ขณะที่ความเงียบปกคลุม ก็มีบางอย่างวิ่งฝ่าความมืดเข้ามาทางนั่งห้าง ทุกคนนั้นพากันมองเป็นตาเดียวกันหมด เพราะสิ่งที่วิ่งเข้ามานั้น เป็นชายแก่ที่ดูเหมือนจะบาดเจ็บมาด้วย วิ่งมาฟบอยู่ใต้ห้างของหัวหน้าโชติกับลูกน้อง แม้จะมืดแต่ก็มองเห็นได้ลางๆว่าเป็นพรานทัพเพื่อนรัก พรานสนเลยส่งเสียงร้องทักไปก่อน ไอ้ทัพนั่นเองใช่ไหม ชายแก่นั่นชำเลืองมองขึ้นมาที่นั่งห้างของพรานสน ด้วยสายตาขวางขวางแต่ไม่ตอบอะไร แม้จะดูแก่ไปมากแต่พรานสนยังจำได้อย่างแม่นยำ หัวหน้าโชติก็ร้องถามขึ้นมาบ้างว่า เป็นอะไรมาเหรอครับลุง หนีอะไรมาครับ เสียงตอบแบบแผ่วๆว่า หนีเสือมา ทุกคนสะดุ้งเฮือก ยกเว้นพรานสน หัวหน้าโชติรีบบอกให้ปีนขึ้นมาบนนั่งห้าง แต่ชายแก่กลับบอกว่า เสือนั่นมันหนีไปแล้ว ฉันปีนขึ้นไปไม่ไหวหรอก หัวหน้าโชติส่งปืนให้ลูกน้อง แล้วลุกพรวดปีนลงไปด้านล่างทันที พรานสนทำท่าจะร้องห้ามแต่ก็ไม่ทัน หัวหน้าโชติกระโดดตุ๊บลงไปอยู่ที่พื้นแล้ว พรานสนยกปืนขึ้นร้องเสียงลั่น อย่านะเอ็งไอ้ทัพ หัวหน้าโชติไม่สนใจเสียงของพรานสน ร้องบอกลูกน้องให้ลงมาช่วยกันทำแผลให้กับพรานทัพ พรานสนทำท่าส่ายหัวเบาๆ ได้แต่จับปืนเล็งไปที่พรานทัพ แบบไม่วางสายตา เพราะคงทำได้เพียงเท่านั้น นั่งนิ่งมองทั้งหัวหน้าและลูกน้องทำแผลให้กับพรานทัพ แต่จู่ๆทั้งคู่ก็ต้องผงะหงายท้อง เพราะร่างของพรานทัพกลับกลายเปลี่ยนเป็นเสือลายพาดก่อน ตะปบลูกน้องกัดคอกระชากเลือดพุ่งทะลัก ไม่ทันจะได้ร้องก็ชักกระตุกขาดใจตายทันที พากันร้องเสียงลั่น หัวหน้าโชติถึงกับเข่าอ่อนทรุดลงกับพื้น จนเสียงปืนดังสนั่นขึ้น ปัง ลูกตะกั่วอาคมสามสี่เม็ด ที่บรรจุลงในลำกล้องของปืนแก๊ป พุ่งเข้าใส่ร่างเสือลายพาดก่อน ก่อนที่มันจะสะดุ้งสุดตัวเหมือนโดนน้ำร้อนลวก รีบกระโจนหนีไปทันที ปล่อยให้หัวหน้าโชดนั้นกระเสือกกระสน รีบปีนกลับขึ้นมาบนนั่งห้าง ขณะที่แกก็กำลังอัดดินปืนกอกลูกตะกั่วจนเสร็จ เห็นหัวหน้าโชดนั่งตัวสั่น นิ่งเงียบไม่พูดไม่จา มองร่างไร้วิญญาณของลูกน้องที่นอนตายอยู่ด้านล่าง ไม่มีเสียงพูดจาใดๆกันอีกจนกระทั่งรุ่งเช้าพรานสนก็บอกให้หาถ้ำนั่นให้เจอก่อน พรานทัพต้องหนีไปซ่อนอยู่ในถ้ำนั่นแน่ หากันอยู่สักพักก็พบรอยเลือดหยดเป็นทางหายเข้าไปในพุ่มไม้ พอแหวกเข้าไปดูก็พบกับปากทางเข้าถ้ำ ที่ถูกปกคลุมไปด้วยพุ่มไม้เตี้ยๆจนมองไม่เห็น มีร่างของพรานทัพนอนตายจมกองเลือดอยู่ มีบาดแผล ที่เกิดจากลูกกระสุนลงอาคมของตนเป็นรูอยู่สามสี่รู ตามร่างกาย สภาพนั้นทำให้หัวหน้าโชติกับลูกน้องพูดอะไรไม่ออก เพราะร่างของพรานทัพส่วนบนนั้นไม่ต่างกับคนทั่วไป แต่ว่ามีลายเกิดขึ้นไม่ต่างกับเสือ ส่วนด้านล่างนั้น ยังกลายเป็นเสืออยู่ครึ่งตัว เมื่อพบว่าเสือสมิงนั้นได้ตายแล้วจึงได้พากันย้อนกลับมาที่นั่งห้าง เพื่อทำแคร่ลากเอาศพของลูกน้องกลับเข้าหมู่บ้าน ไม่มีใครถามไถ่อะไรกับพรานสนอีก จนถึงหมู่บ้านพรานสนก็แยกตัวไปทันที หัวหน้าโชติกับลูกน้องคงจะเข้าใจอะไรมากยิ่งขึ้น และจดจำเรื่องที่เกิดขึ้นไปตลอดชีวิต